เฝ้าหม้อข้าวให้แม่นะจ๊ะ แม่ฟ้าวออกไปนา ไปเบิ่งข้าว เบิ่งฝนตก โอ้ยเนาะ มื้อนี้ว่าสิไปฮ่ายข้าว นึ่งข้าวเหนียวฮ้อนๆ พี่น้อง ฝนผีบ้าเอ้ย สวัสดีตอนเช้า ฝนตกแต่เช้าเลยพี่น้อง ย่างหมูให้แม่ใหญ่พี่น้อง กับข้าวพ่อใหญ่กะต้มแล้วเรียบร้อยนะจ๊ะ อันนี้ของคุณยาย คุณตาคุณยายกินไม่เหมือนกันนะจ๊ะ <laughs> วันนี้ร้านหยุด 1 วันนะคะ หยุดอีกแล้วพี่น้อง พายายามาซื้อสอบข้าว โอ้ยพี่น้อง ว่าสิเดินฮ่ายข้าวมา ว่าจะได้เอาข้าวไปตากที่นาเนาะ เกี่ยวเสร็จก็ตากให้มันแห้งใช่ไหม แล้วพอทีนี้ ฝนตกมื้อเช้าพี่น้อง โอ้ย สิตนอีแม่เด้ พุ้นน่ะ กำลังเจรจา <laughs> มื้อนี้ก็สิไปฮ่ายข้าว ร้านหยุดแล้วพี่น้อง อยู่ 2-3 มื้อนี่แหละ เมื่อรถเข้าไปจอดในนา เถียงนาไม่ได้ เขาก็จอดไว้พี่น้อง <laughs> จอดไว้หน้าเพิ่นนี่แหละ แล้วก็ย่างไปเอา แม่ย่างก่อนแล้ว <laughs> ไปพี่น้อง ลุ้นอย่างเดียวคือลุ้นอย่าตกคันแท บ่ได้พี่น้อง น้ำ แม่ข่อยตากข้าวไว้ โอ้ย ย่าง เดี๋ยวเด้อพี่น้อง ย่างก่อน กำลังฮ่ายข้าวพี่น้อง พ่อกับลูกน้องฮ่าย ฝนตกมื้อเช้านี่เปียกเบิดพี่น้องเอ้ย นี่มีวิทยุฟังพร้อม ณเดชน์ ณเดชน์ ณเดชน์กำลังกอก เหลืออยู่แยงสุดท้าย แต่ว่ากอกใส่สอบนี่คือสิเอาไปตากหม่องอื่นเด้อพี่น้อง เอาไปตากในฮ่ม <laughs> เฮ้ย ย่านแต่เขาเห็นความหล่อเนาะ ตาหน่ายคัก
เพิ่มมาอีกรายการหนึ่ง คือรายการออนซอนนครมุกดาเจริญ ทักทายทีมงาน
จัดเพลงเงินโจโจ้ได้ไหมเนี่ย เบิ่งอากาศติล่ะพี่น้อง 10 โมงกว่าแล้ว แดดก็บ่มี เกือบแม่นบ่ยัง ยกสอบข้าวขึ้นรถ ได้ เอาข้าวไปตาก ไปตากอีกหม่องหนึ่งให้มันแห้ง หม่องนี้มันซุ่ม อันนี้คลุมไว้พี่น้อง ฝนสิมาแล้ว <laughs> มืดมาแล้ว
อันนี้สิของเฮามั้ง
แม่นหยังนี่ แม่นหยังนี่ ฮะ แม่นหยังนี่ แม่นหยังนี่ แม่นหยัง โดด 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 อะ โดด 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 อะ โดด โดด อะ โดด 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 แม่นหยังนี่ อันนี้อยากบ่ อยากบ่นี่ ไส้กรอกนี่อยากบ่ อยากบ่ ฮะ อยากบ่ อยากนั่งลงดีๆ ห้ามดื้อ อยู่ซื่อๆ ฮะ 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 นะ ฮะ ห้ามดื้อ นั่งดีๆ ถ้าดื้อบ่ให้กิน เคบ่ ใส่อะไรอีกตัวหนึ่ง นี่ นี่แฮงดื้อ อันนี้แฮงดื้อนี่ หืม ดื้อบ่ ฮั่น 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 ฮั่นล่ะ ปุย ปุกปุย ห้ามดื้อ อันน่ะ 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 กัด เออ กัดเข้าไป หืม หืม ไอ้ไอ้ ไอ้ไอ้ ไอ้ ดื้อเหรอ ไอ้เนี่ย ไอ้เนี่ย อ่ะ มองกล้อง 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 มองกล้องก่อน ยิ้มหวานนำ ไปแล้ว ถ่ายรูปหน่อยเร็ว อ่ะ มองกล้อง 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 นี่กล้อง กล้อง มองกล้อง อ่ะ โดดใส่กล้อง โดดใส่กล้อง เร็ว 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 มองกล้อง เออ ยิ้ม ยิ้ม ยิ้มหวานให้กล้อง สวย เออ เก่งมาก ยิ้มหวานหวาน เร็ว ให้กินขนมเร็ว มาเด้อกินข้าวเที่ยงพี่น้องบ้าน ส้มตำจ้ะ
ใต้ฮ่มมะขาม
ใต้ฮ่ม ใต้ฮ่มขาม ส้มตำย่าๆ แซ่บคัก ข้าวเหนียว คุยกัน มาเด้อ กับแคบหมูพี่น้อง กับหมูย่าง ย่างหมู ได้เวลากลับบ้านแล้ว ดวงอาทิตย์สาดแสง สามคนก็สามคันนะคะ <laughs> อันนี้คันหนึ่งของพ่อ แม่แว้นมอเตอร์ไซค์มา ผิงขับเก๋งมา <laughs> มาคนละเทื่อพี่น้อง ไปแล้ว กลับบ้าน มื้ออื่นไปตากข้าวต่อนะจ๊ะ บ๊ายบาย อากาศดี ฮ้อน พอเก็บข้าวแล้ว แดด <laughs> บ่มีฮอดขี้ฝ้า บ่มีฮอดลม ฝนเบิด <laughs>